สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับคุณประวัตินิธิเตชะยศกุลผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับจะพาท่านผู้ชมมาณวัดภูด่านตู้อยู่ที่ตำบลคำโพนอำเภอประทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าสายทานสายศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดภูด่านตู้ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปเชิญชวนทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อสงเคราะห์พระภิกษุอยู่จำพรรษาครบไตรมาสและยังได้รับผ้าไตรจีวรใหม่และปัจจัยต่างๆยังสืบสาน ประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปเป็นโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีและยังได้ส่งเสริมพระภิกษุสามเณร ได้เล่าเรียนหนังสือเออเป็นบุญกุศลเป็นธรรมทานที่สูงส่งจึงขอเรียนเชิญทุกท่านครับที่มีโอกาสก็มาร่วม ครับอนุโมทนาสร้างบุญกุศล ครับในการทอดกฐินสามัคคี วัดภูด่านตู้ในครั้งนี้ครับก็เชิญชวนนะครับทุกท่านมีโอกาสก็มาร่วมอนุโมทนาได้สร้างบุญสร้างบารมีสร้างกุศลเป็นพุทธธรรมเป็นธรรมทานกับสังฆทานครับในครั้งนี้บุญกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระอาจารย์วิเชียรนิโสโกเจ้าสำนักเจ้าอาวาสก็ได้อนุโมทนาสาธุชนทุกท่านได้มาร่วมทอดกฐินพร้อมกันนะครับ